นายอนุทินโดนนายเนวินเตะอยู่ คุณเห็นไหมครับ ว่าใครเนี่ยสามารถสั่งการได้ นายเนวินเตะนายอนุทินอยู่ คนอย่างนี้เหรอครับ ที่มาเป็นนายกประเทศไทย และใช่นายเนวินไหมที่อยู่เบื้องหลัง ก็นายเนวินเตะตูดนายอนุทินนี่ไม่ได้เตะเล่นนะ เตะเหมือนกับบอกว่าให้หนู มึงมันเด็กเมื่อวานซืน การโกงกินที่ดินรถไฟนายศักดิ์สยามบ้านนายศักดิ์สยามบ้านนายเนวินสนามแข่งรถบุรีรัมย์ พื้นที่ทั้งหมดจะให้ผมแฉเพื่อชาติวันศุกร์นี้ แล้วภาพนี้เนี่ยผมบอกก่อนนะฮะเมื่อเช้านี้ผู้ใหญ่ที่ผมรักและเคารพส่งมาให้ผม เอาเที่ยวนี้เนี่ย จะบอกว่าผมเป็นสุนัขรับใช้ใครอีกไหม เพราะผมไม่เคยใครโดนเตะตูดอย่างนี้หรอกครับ โดนเตะเหมือนกับเด็กเมื่อวานซืน เจตนาที่ส่งได้ก็คือว่าไอ อนุทินไม่ไม่เหมาะสม และพรรคที่โกงกินมากที่สุดคือพรรคภูมิใจไทย ผมพูดชัดๆสั้นๆอย่างนี้จะเอาผมขึ้นศาลผมก็มีพยานหลักฐาน โดยพยานหลักฐานคือคำพิพากษาศาลฎีกาซึ่งการรถไฟไม่ต้องดำเนินการและเพราะอะไรพรรคภูมิใจไทยถึงเหมาเอากระทรวงคมนาคมไปครองไว้โดยตลอด ก็เพราะว่ากลัวการรถไฟไอ้การรถไฟมันไม่ดำเนินการแม้กระทั่งศาลพิพากษาฎีกาเป็นที่สิ้นสุดแล้วว่าบ้านนายศักดิ์สยามบ้านนายเนวินและสนามแข่งรถบุรีรัมย์รวมทั้งสนามฟุตบอลบุรีรัมย์พื้นที่ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ เป็นพื้นที่ของการรถไฟ แต่ไม่ดำเนินการ และถ้าคนโดนเตะตูดอย่างนี้โดนเนวินเตะตูดอย่างนี้แล้วบอกว่าโอ้ฮะ อย่าว่าแต่บุรีรัมย์เลยไปหนองแคสระบุรีเอาปะโถเอ้ยรู้จักชูวิทย์น้อยไป แล้วผมถามนิดนึงนะฝากถามไอ้อนุทินเงินมึงเยอะกว่ากูเหรอ แล้วถ้านายเนวินนะถีบไอ้เด็กอย่างอนุทินได้แล้วถ้าวันหนึ่งอนุทินมันขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งเป็นนายกรัฐมนตรีมันจะเหลือเหรอ ส่วนนายกจะมาสั่งผมเหรอ ไม่มีปัญหาหรอกครับสั่งผมได้ยังไง ก็ในเมื่อผมด่านายกอยู่แปดปีถ้าผมแตะพรรคภูมิใจไทยอยู่แป๊บเดียว พรรคภูมิใจไทยจัดการเรื่องกัญชา จัดการเรื่องรถไฟสายสีส้มก็ในเมื่อมันผลประโยชน์เยอะพอผมแตะปุ๊บก็มีคนมาออกตัวทันทีว่าผมเป็นสุนัขรับใช้ผมรับงานมา ไอ้คนพูดเนี่ยมันไม่มีจรรยาบรรณมันมีแต่จรรยาไถ อยากจะเปิดศึกกับผมเหรอได้แน่นอนเพราะผมอะ พร้อมตายหมู่เอาไหมล่ะ